ครับวันนี้เรามาพบกับโรงแรมเซ็นเตอร์ พอยต์ ไพร์ม พัทยานะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องกันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ Centre Point Prime Beach Prime Pattaya นะครับ นี่ห้องเราได้ห้องมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นทริปพิเศษนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย เพื่อนริต้า ที่โรงเรียนมากันเต็มเลย เอ้ย แล้วก็ของขวัญก็มาด้วย ยังไม่เจอของขวัญเลยนะ
เขาไม่รู้จักของขวัญหรอก
รู้ดิทำไมยังไม่รู้คนในช่องนี้รู้จักของขวัญหมดทุกคนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าเป็นยังไง
ไม่ไปดูกันเลย
อ่ะ ไปดูกัน
ไม่อยากไปดู
มัน ไม่ไปหาของขวัญไม่เล่นน้ำไม่เล่นเลย
โอเค
เฮ้ย
ไม่โอเค
โอเคโอเคได้อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง
แล้วนี่คือห้องของเรานะคะ นี่นะคะ ก็มีโซฟานะคะ แล้วก็มีประตูนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือนะคะ
อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับเคินเข้ามามันเป็นห้องแบบ ห้องสตูดิโอหรือเปล่าไม่แน่ใจห้องหนึ่งหรือห้องนอนเนาะก็เข้ามาเนี่ยจะเจอห้องนอนหนึ่งห้องนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ห้อง living room นะ แล้วก็นี่ห้องนอน มีห้องนอนอยู่ตรงนี้ ห้องนอนอยู่นี้แล้วก็มีวิวอยู่นะครับ มี เหมือนเขาจะ รวบนะครับเอาตู้เสื้อผ้าเนี่ยไม่มีเลยนะครับเป็นที่แขวนแทนนะครับ แล้วก็มองไปข้างล่างก็จะเห็นแบบ โอ้โห วิวสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ตรงนั้นเห็นเป็นทะเลเลยนะเห็นไหม เห็นเป็นทะเลเลย อ๋อวิวทะเลเลยนะครับเนี่ย แต่มันอยู่แบบก็ไม่ได้อยู่ฝั่งทะเลนะอยู่แบบมีถนน กั้นไว้อยู่นะ ไปดูตรงอื่นต่อ ตรงนี้ก็จะมีตู้เซฟนะ แล้วก็มี โทรศัพท์นะมีที่ชาร์จด้วยนี่มีที่ชาร์จ นะครับ มาดูห้องน้ำบ้างนะครับห้องน้ำมีอะไรบ้างห้องน้ำที่นี่มีแบบว่าเป็น automatic นะมีฉีดตูดด้วย แบบ มีทั้งสายที่แบบว่าเป็นสายฉีดชำระสายฉีดตูดเนาะแล้วก็มีแบบที่เป็นลิง ที่เป็นแบบปุ่มกดด้วยนะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ ตอนนี้ก็ มีอ่างล้างหน้านะครับ โอ้โหยืดออกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เป็น shower นี่ shower ปึ๊บประมาณนี้ นะครับ มาดูตรงนี้บ้าง พอปิดประตูไปแล้ว ก็เป็น ส่วนพื้นที่ครัวนะครับแล้วก็ มีน้ำตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม เป็นวางของมีกับข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของเหมือนกัน ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราพาไปดูสระว่ายน้ำกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ทุกคนคะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตรงเนี้ย
ฮะ
มันฟรีหมดเลย
ไหน ตรงนี้นะ
อันนี้ด้วยป่ะอันนี้ด้วย
อันนี้ของป้าอันนี้ของป้านี่ของป้านี่ฟรีหมดเลยเหรอ เขามีมาม่ามาให้เนาะแล้วตู้เย็นอ่ะตู้เย็นมีอะไรฟรีไหม มีน้ำมาให้4 ขวดเลย โอ
มันได้กลิ่นทุเรียนอ่ะ
้ ฮะ สีทุเรียนเหรอ
อืม
โอ้โหแม่จ๋าตาโตเลยต้า
แต่ปกติอ่ะเขาไม่ให้เอาทุเรียนเข้าโรงแรมนะ
<laughs>
เฮ้ยแต่ทุเรียนก็อร่อยนะ
เนี่ยอร่อยเลย
ที่นี่นะครับเขามีแบบเป็น ขนมเล็กๆน้อยๆตอนเช็คอินด้วยนะนี่ไง ขากงขาไก่นะ เหมือนเขาก็ให้ความสำคัญกับลูกค้าตอนเข้ามาตอนเช็คอินด้วยเหมือนกันนะครับ
เลยได้จะชอบเปลี่ยนชุดนะ 1 2 3
หนึ่งสองสาม โอ้ยมาแล้วเนี่ย
และนี้เราก็เดินไปสระว่ายน้ำนะคะแล้วสระว่ายน้ำนี้นะคะชื่อว่า The Wave นะคะ Hawaii Pool นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาไปต้าใส่หมวกกันไหม
เดี๋ยวใส่หมวก
ทำไมไม่ลงอ่ะ ไม่ต้องกลัวเหรอ <laughs> ไปรอของขวัญข้างล่างดิ
อันนี้นะคะริต้าชวนของขวัญขึ้นไปบนสไลเดอร์นะคะแต่ริต้าไม่ได้เล่นสไลเดอร์นะคะเพราะว่าริต้ากลัวไงคะ แต่ของขวัญเล่นเองคนเดียวนะคะเพราะว่า ริต้า กลัวไง ริต้าก็
อ้าวริต้าริต้าริต้าหายไปไหนเนี่ยริต้าหายไปไหน ของขวัญลงมาแล้วนะเนี่ย
เอ้ยก็ริต้ากลัวไง
แล้วริต้าล่ะ แล้วริต้าดูนะฮะริต้าเดินไปไหนเนี่ย ริต้าหายนะครับ อ้าวเดินลงมาซะแล้ว <laughs> โอ้เดินมาซะแล้วนะครับแหม ใจป๊อตนิดเดียวเองโอ้โหเป็นไงล่ะฮะแล้วมา bye bye ให้เราดูด้วยนี่ ริต้าก็มาเล่นของเด็กน้อยแทน <laughs> กลับไปใหม่นี่แล้วเราก็ออกมาดูเล่นสระว่ายน้ำที่ข้างๆอีกอันหนึ่งนะครับ ใจยังไม่กล้าพอเอาไว้ลุ้นกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะแล้วเราไปติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้ริต้า ก็ขอตัวไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำเด็กก่อนนะคะ
ตื่นเช้ามาแล้วก็มากินข้าวกันนะคะ มีลายอาหารเยอะเลยนะคะ ก็มีเป็นแบบ ข้าวผัดข้าว ต้มค่ะ แล้วก็มีไข่ดาว ไข่เจียวนะคะ
เมื่อคืนใครนอนหลับฝันดีบ้างยกมือ ว้าว ริต้า ฝันไม่ดีของขวัญฝันดีริต้าฝันไม่ดีของขวัญฝันดี ป้า พอกินข้าวเช้าเสร็จนะครับริต้าก็มาเล่นว่ายน้ำอีกครับของขวัญร้อนมาก ไปดูเลย
ตอนนี้ริต้าก็มาเล่นน้ำกันต่อนะคะ คราวนี้ริต้าก็ ลงสไลเดอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะคะ โอ้โห วันนี้ลงสไลเดอร์แต่เมื่อวานไม่ลงสไลเดอร์นะคะ ลงมาแล้วค่ะ สนุกมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะตอนที่ริต้ากำลังลงนะคะ นี่ก็ จะลงแล้วนะ แล้วก็ คราวนี้นอนนะคะ ถ้านอนมันอาจจะเสียวนิดนึงนะคะ แต่คนที่ เริ่มเล่นอันแรกครั้งแรกจะต้องนั่งก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะคราวนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย